เดี๋ยววันนี้ออกไปขายขวดกัน ดูซิจะได้กี่ออยโลเอามาซื้อกับข้าว มาเลยจ้าเพื่อนๆขายขวดกัน อ้าวอ้าวทำไมล่ะจ๊ะ ได้แค่นั้นอะ เต็ม ขายกันใหม่จ้า เมื่อกี้นี้มันเต็ม เอาใหม่ ไปซื้อข้าวกันเรา
ไปกันเลยช้อปปิ้งหากับข้าวกินกันดีกว่าเรา มองวนๆไปมีแต่ผักเหี่ยวๆเนาะ จะเดินไปอีกที่ก็ไกลๆเหี่ยว
หันไปหันมา
ไม่รู้จะกินอะไรเนี่ย กินอะไรดีเนาะ ดูไปเพลินๆก่อนแล้วกัน ค่อยๆแอบหาเมนูไปก่อนนะ เห็นแวบๆแล้ว ดูไปก่อน
และวุ้นเส้น
วุ้นเส้นตรงนี้ไม่แพงนะ 49 เซนต์
ไม่แพงด้วยนะ
มีถั่วให้เลือกเยอะเลย ดูก่อนว่าอันไหนจะเอาไปทำอะไรดีเนาะ แอบมองแป๊บๆก่อน ไปกันเรา ค่อยๆอ้อมไป เม็ดถั่วเม็ด สารพัด อันนี้อะไรนะ คีเสือ อร่อยดีนะเนี่ย เพิ่มน้ำหนัก เดี๋ยวผอม ปลามาแล้วจ้า ปลาหมูไก่เนื้อ ก็ว่ากันไป ดูซิจะได้อะไรมั่ง ดูไปเพลินๆก่อน กินไก่กินหมู อยู่บ้านก็เมนูเยอะเนาะ ไม่รู้จะกินอะไรดี มันดีตรงไม่ค่อยมีคนนะ ที่ชอบมาเดินร้านเนี้ย เดินตั้งนานแล้วไม่ค่อยมีคนหรอก ก็ยังชั่วหน่อย มีคนเยอะก็ต้องระแวดระวังอีกนะ ซื้อกับข้าวก็น่ากลัวไปหมดเลย มันหมูจ้ะมันหมู มาแล้วมันหมู แล้วเครียดกว่าคนกินนะคนทำเนี่ย มองไปเรื่อยๆ เดินวนไปวนมา สองตลบแล้วเนี่ย อันนี้ก็น่าเบื่อเนาะ ไม่รู้จะกินอะไร นึกเมนูไม่ออก ใครนึกออกบอกหน่อยเร็ว ว่ากินอะไรดี เพื่อนๆกินอะไรกันหรือ ทางนี้ก็มองนู่นมองนี่เหมือนเดิม นี่แหละ ดังภาพมันฟ้องนี่แหละ วนไป ได้มาแค่นี้แหละ มองจนงง <laughs> หาได้แล้ว